บ้านใหม่หมู่ที่ ห้า ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันมีผู้ใหญ่บ้านคือ นายพงศธร สิริรัตน์ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ มีนายนิคมคำมาปัน เป็นประธานกองทุน โดยได้รับเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวน แปดพัน บาท และจัดกิจกรรมขบวนเงินขวัญถุงพระราชทานเข้าหมู่บ้าน รวมทั้งจัดพิธีแลกเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน หลังจากรับเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ ได้มีการบริหารจัดการกองทุนอย่างต่อเนื่อง โดยมีการสนับสนุนเงินทุนจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการเฝ้าระวังยาเสพติดในชุมชน มีการส่งเสริมกลุ่มสตรีและกลุ่มเยาวชนในการต่อต้านยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนในการสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นประจำทุกปี ได้แก่การจัดผ้าป่าสามัคคีกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกวันที่ สิบสอง สิงหาคม การจัดแข่งขันกีฬากองทุนแม่ของแผ่นดินต้านภัยยาเสพติด การถวายเงินสมทบต่อหน้าพระฉายาลักษณ์เป็นประจำทุกเดือน มอบเงินสนับสนุนช่วยเหลือครัวเรือนสมาชิกต่อหน้าพระฉายาลักษณ์เป็นประจำทุกเดือน การช่วยเหลือด้านอาชีพแก่ครัวเรือนกลุ่มเสี่ยง การช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาส ตามแนวทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนตั้งต้นแห่งความดีงาม ทั้งนี้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ ได้มีการประชาสัมพันธ์รับสมัครผู้นำทุกฝ่ายในหมู่บ้าน ทั้งผู้นำชุมชน ผู้นำทางธรรมชาติ เพื่อมาเป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของหมู่บ้าน โดยยึดหลักความสมัครใจ โดยมีผู้นำชุมชนและผู้แทนกลุ่มต่างๆ ร่วมเป็นคณะกรรมการจำนวน สามสิบ คน ซึ่งคณะกรรมการของกองทุนมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และได้ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการอย่างเคร่งครัด ตลอดจนความเข้าใจถึงกระบวนการ สิบ ขั้นตอนกองทุนแม่ของแผ่นดิน และนำมาใช้เป็นหลักในการขับเคลื่อนงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่ นำกฎชุมชนอันเข้มแข็ง ซึ่งเป็นกฎอันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่เสื่อม เป็นประโยชน์ต่อชุมชนแต่เพียงฝ่ายเดียว มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนอีกด้วย คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ได้มีการประชุมเพื่อวิเคราะห์ปัญหาการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาและจะทำแผนการปฏิบัติการของกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นประจำทุกปีเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนในปัจจุบันให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ด้านสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน หกร้อยสามสิบเอ็ด คน
ประวัติการก่อตั้งกองทุนแม่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า บ้านใหม่หมู่ที่ห้า อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านเตรียมความพร้อมในการเป็นหมู่บ้านต่อสู้เพื่อเอาชนะปัญหายาเสพติด และเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า บ้านใหม่ได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านต้นกล้าของแผ่นดิน ซึ่งได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า จำนวน แปดพัน บาท ตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมา กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยต่อปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน โดยใช้การขับเคลื่อนการจัดตั้งกองทุนแม่ของดินจาก หนึ่ง ทุนศรัทธาที่ได้รับการบริจาคจากสมาชิกในชุมชนและหมู่บ้าน สอง ทุนศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับพระราชทานเป็นเงินขวัญถุงพระราชทานจำนวน แปดพัน บาท และ สาม ทุนปัญญาเป็นการขยายเงินกองทุนให้มีมากขึ้นโดยการทอดผ้าป่าสมทบจากคนในหมู่บ้านและชุมชน ด้านการขับเคลื่อนกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่หมู่ที่ห้า ได้มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อจัดกิจกรรมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนที่หลากหลายเช่น การมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนในชุมชน การส่งเสริมอาชีพการทำไม้กวาดทางมะพร้าวให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ที่สนใจ การจัดหาธงสัญลักษณ์กองทุนแม่เพื่อรับรองครัวเรือนปลอดภัย การสนับสนุนกิจกรรมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อกลุ่มเป้าหมาย เช่นการสนับสนุนเครื่องแบบวิทยุสื่อสาร และอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในการออกลาดตระเวนตรวจตราในเวลากลางคืน การสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในด้านกีฬาให้กับเด็กและเยาวชนในหมู่บ้าน สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการรักษาป่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การทำแนวกันไฟ กิจกรรมปลูกป่าต้นน้ำเป็นต้น
สมาชิกของกองทุนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ขับเคลื่อนกิจกรรมโดยใช้หลักสามกลุ่มสามวัย ได้แก่เด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ และหลักบวร บ้านวัด โรงเรียน ราชการ โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำและช่วยการประสานงานในด้านต่างๆ คณะกรรมการหมู่บ้านได้มีการประชุมประจำเดือนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้มอบหมายหน้าที่การทำงานของคณะกรรมการ กรณีเกิดการพิพาท คณะกรรมการจะมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามข้อปฏิบัติด้วยข้อมูลและเหตุผล มีการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนร่วมกิจกรรมปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ ขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดเป็นประจำทุกปี เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน สนับสนุนเงินทุนในการช่วยเหลือครัวเรือน เช่น การมอบถุงยังชีพ ซ่อมแซมบ้านให้แก่ครัวเรือน ที พี แมป ไทย คิว เอ็ม หรือผู้ด้อยโอกาสในชุมชน มีการจัดเวรยามออกตรวจเป็นประจำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการมั่วสุมสิ่งเสพติด และเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนในชุมชน มีการอำนวยความสะดวกในงานบุญพิธีต่างๆ จัดทำและปรับแผนชุมชนเพื่อร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา อุปสรรคโอกาส ความต้องการ โดยใช้เวทีประชาคม ส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านดูแลสุขภาพตนเอง ทำบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะ มีการคัดแยกขยะ การออกกำลังกาย เพื่อป้องกันตนเองจากโรคภัยต่างๆ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ สมาชิกทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีกฎกติกา ยอมรับและปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกัน สี่ ข้อดังนี้ หนึ่ง ยอมรับผลการตรวจสอบ ค้นหาผู้ค้าผู้เสพจากคณะกรรมการ สอง ยอมรับและปฏิบัติตามกฎชุมชนป้องกันยาเสพติด สาม ยินดีร่วมบริจาคทุนศรัทธาตามมติของที่ประชุม และ สี่ ยอมรับการดูแลของกรรมการในการตักเตือนทุกคนในครอบครัวได้ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ มีการประชาสัมพันธ์เปิดรับสมาชิกกองทุนในทุกเดือน โดยเฉพาะวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี หน้าที่ของสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน คือการเข้าร่วมประชุมอย่างสม่ำเสมอ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของกองทุน รวมถึงการติดตามผลการดำเนินงานของคณะกรรมการกองทุน โดยมีสิทธิประโยชน์ของสมาชิกได้แก่ มีสิทธิตรวจสอบการทำงานของคณะกรรมการ มีสิทธิแสดงความคิดเห็นในการบริหารจัดการกองทุน มีสิทธิเลือกหรือได้รับเป็นคณะกรรมการกองทุน มีสิทธิเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน และมีสิทธิได้รับสวัสดิการต่างๆของกองทุน ระเบียบข้อบังคับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่หมู่ที่ ห้า มีดังนี้ มีการสมทบกองทุนเป็นประจำทุกเดือน ร่วมกันจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีในหมู่บ้านและชุมชน ทุกวันที่ สิบสอง สิงหาคม สนับสนุนกิจกรรมการเฝ้าระวังยาเสพติดในชุมชน ป้องกันกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มที่เคยติดยาเสพติดในหมู่บ้าน มิให้กลับไปมีพฤติกรรมอีก เสริมสร้างความดีในชุมชน เพื่อให้เกิดเป็นแบบอย่าง สร้างความคิดความรู้การร่วมกลุ่ม สร้างความตื่นตัวแก่คนในชุมชน ในลักษณะของศูนย์เรียนรู้ เพื่อให้เกิดกระบวนการเสริมสร้างความเข้มแข็ง สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน สงเคราะห์ผู้เดือดร้อนและผู้ทุกข์ยากในชุมชน เพื่อขจัดความเดือดร้อนตามหลักเมตตาธรรม ไม่นำเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินให้กู้ยืมและคิดดอกออกผล เว้นแต่การสนับสนุนช่วยเหลือสงเคราะห์และผู้ที่ได้รับการสงเคราะห์จะส่งคืนพร้อมสมทบเงินจำนวนหนึ่งด้วยความสมัครใจ ซึ่งคณะกรรมการและสมาชิกทุกคนยอมรับและปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด มีการประชุมเป็นประจำทุกเดือนและมีการบันทึกการประชุมทุกครั้ง มีที่ทำการศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นศูนย์รวมของที่ทำการต่างๆในหมู่บ้าน เป็นสถานที่ทำงานของคณะกรรมการ และใช้เป็นสถานที่เรียนรู้ ศึกษาดูงาน ในด้านกิจกรรมการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด การดำเนินงานตามโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในรอบปีที่ผ่านมา และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้จนประสบผลสำเร็จ มีกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม มีการประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าว และการจัดกิจกรรมทางศาสนา เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสารเสพติด ส่งเสริมการตรวจสุขภาพและออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาของกลุ่มสตรีและกลุ่มเยาวชน มอบทุนการศึกษาช่วยเหลือแก่เด็กเรียนดี ประพฤติดี ผู้ปกครองมีรายได้น้อย สงเคราะห์ผู้ยากไร้ผู้พิการ เช่นมอบถุงยังชีพ การซ่อมแซมที่อยู่อาศัย กิจกรรมส่งเสริมให้คนในชุมชนทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัว ลดค่าใช้จ่าย และได้รับโภชนาการอาหารอย่างถูกต้อง
ครับก็ทางโรงเรียนบ้านใหม่ของเราก็ได้รับทุนจากกองทุนแม่ ของหมู่บ้านบ้านใหม่นะครับ สิบทุน ต่อครั้งต่อปี ในกิจกรรม วันแม่ ของโรงเรียนของเรานะครับโดยคัดเลือกจากนักเรียนที่เรียนดีนะครับ พูดจาสุภาพเรียบร้อยนะครับฐานะยากจนและก็มีจิตสาธารณะครับก็ขอขอบคุณกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่บ้านบ้านใหม่ของเรานะครับที่ได้ความอนุเคราะห์นักเรียนของโรงเรียนบ้านใหม่ ในทุกๆปีนะครับซึ่งเราก็ได้คัดเลือกนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนและมีจิตสาธารณะ นะครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคิมอุกดวงสว่างอยู่ชั้นป หก มาจากโรงเรียนบ้านใหม่ผมได้รับเงินทุนจากกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่หมู่ที่ห้าจำนวนห้าร้อยบาทผมได้นำไปให้แม่ซื้ออุปกรณ์การเรียนผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่มีการแสวงหาแหล่งงบประมาณอื่นๆเพื่อจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินดังนี้ราษฎรร่วมกันสมทบจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้า บาท สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้าให้เงินสมทบจำนวน สองหมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า บาท เก้าสิบ สตางค์ดอกเบี้ยจากธนาคารจำนวน สี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท เก้าสิบสาม สตางค์รวมทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นห้าพันยี่สิบสี่ บาท แปดสิบสาม สตางค์มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ ผ่านช่องทางต่างๆเช่น หนึ่ง หอกระจายข่าวของหมู่บ้าน สอง กลุ่มไลน์ของหมู่บ้าน สาม กลุ่มไลน์กองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน สี่ บอร์ดนิทรรศการของหมู่บ้าน ห้า การประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน หก เฟซบุ๊กบ้านใหม่ และ เจ็ด แผ่นพับประชาสัมพันธ์ บ้านใหม่มีศูนย์เรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นแหล่งฝึกด้านวิชาการฝึกปฏิบัติศึกษาดูงานฝึกสัมมาชีพในหมู่บ้านดังนี้ หนึ่ง ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ สอง จุดเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนของนายวันชัยสิริรัตน์ สาม จุดเรียนรู้การรวมกลุ่มอาชีพไม้กวาดดอกหญ้าและไม้กวาดทางมะพร้าวของนายพงศธรสิริรัตน์ สี่ จุดเรียนรู้การรวมกลุ่มอาชีพการตัดเย็บเสื้อไตชายเสื้อไตหญิงและงานปักของที่ระลึกของนางรัตยาสิริรัตน์ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่มีการบริหารจัดการการระดมทรัพยากรการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานการปกครองปัญหาหรือกิจกรรมในชุมชนให้ถูกต้องทันสมัยสามารถนำไปปฏิบัติได้มีเงินทุนในการขับเคลื่อนมีการสรุปผลองค์ความรู้ปัญหาแผนงานเพื่อหาจุดบกพร่องแล้วนำไปแก้ไข ใช้จุดเด่นขยายผลที่ดี มีการสร้างกลไก การประสานความร่วมมือเพื่อระดมทุนทางสังคม โดยการขับเคลื่อนของคณะกรรมการ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเป็นเกียรติประวัติของหมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง รางวัลหมู่บ้านก่อการดีระดับดีเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน สอง รางวัลรองชนะเลิศ โครงการตามแนวประชารัฐตัวอย่าง จากสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ กทบ
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่ หมู่ที่ ห้า ขับเคลื่อนด้วยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และสร้างคุณค่าแก่สมาชิกในชุมชน บนพื้นฐานการอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ทำให้คนในชุมชนมีความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก่อให้เกิดการพัฒนาและขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใหม่หมู่ที่ ห้า ได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน